เอ๋มิราโผล่เฟซบุ๊กทนายดังหลังซัดเดือด ครูไพบูลย์ปมแขวะเลิกแฟนหนุ่ม เป็นดราม่าใหญ่เมื่อ ครูไพบูลย์เคลื่อนไหวหลัง เอ๋มิรา เลิกกับแฟนหนุ่ม โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่ากัมมุนาวัฏติโลโกสวรรค์มีตาฟ้ามีใจสงสัยไหมทำไม บักทนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตาปกป้องขนาดนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้า บวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่สำหรับผมนะสมเพศครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่งกรรมรอเวลาอย่าไปย่านมันครับทนายผมเก่งกว่ามันครับ แต่บอปากครับจัดเต็มเลยครับหลูโตนน้องปอปอคู่มั่นเอ๋มิราครับ และหลังจากนั้นทนายดังนั้นก็ได้ซัดเดือดถึงครูไพบูลย์หลังโพสต์ปมเอ๋มิรา เลิกราแฟนหนุ่มโดยทนายเก่งได้โพสต์ระบุข้อความว่าก็รู้อยู่ว่าอะไรมันจะฉี่หายอะไรจะเจริญ ถ้าพี่ทำเหมือนน้องนอกใจเมียเอากับเด็กในสังกัดพี่ก็ฉี่หายเหมือนน้องสิไม่ต่ำซามคิดไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอชอ มีหางถามหาผู้หญิงที่มั่วและทั่วถึงต้องถามมือกีตาร์ในตำนานนะน้องมีหาง หรือจะให้ยื่นคำร้องตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ และล่าสุดเอ๋มิรานั้นก็ได้โผล่กลางไอจีทนายดังหลังซัดเดือดครูไพบูลย์ปมแขวะเลิกแฟนหนุ่มที่เพิ่งมั่นโดยเธอนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ระบุข้อความว่านั่นไง พอได้หัวอยู่จ้าหลังจากนั้นทนายเก่งก็ได้ตอบกลับว่ายุมหัวนั่นแหลวปาดโทซางคึดได้ไผสิซัวคือมัน เกิดมามีแต่อิจฉาคนกลัวคนได้ดีหลื่นไม่เคยหวังดีกับใครไม่เคยรักใครด้วยใจบริสุทธิ์ หวังแต่ผลประโยชน์ไม่น่ามันถึงฉี่หาย